สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกนะคะ พามาเข้าป่ากล้วยเนาะ กล้วยตอนนี้อยู่ถนนทองคำ ถนนทองคำอีกถนนหนึ่งนะคะ ถนนทองคำสาย 2 นะคะ เป็นถนนกล้วยของเฮานะคะ แล้วก็มียางนานะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นกล้วยที่เราปลูกนี่ ปลูกมาตั้งหลายปีแล้วพี่น้อง ปลูกมาประมาณ โอ้ ประมาณจะ 6-7 ปีแล้วติค่ะ ประมาณนั้นนะคะ กล้วยที่ปลูกอยู่นี่นะคะ ยังบ่ทันได้เปลี่ยน บ่ทันได้ขยายออกไปไส เป็นพันธุ์ตอนที่เฮาปลูกดั้งเดิมเลย ตอนแรกที่เฮาปลูกนะคะ เป็นพันธุ์กาบขาวท่ายางประมาณนี้ล่ะค่ะ อันนี้คันจำบ่ผิดนะคะ คุณสมบัติหรือว่าข้อดีของพันธุ์นี้เนาะ เพิ่นเอาข้อดีเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นก็จะมีใบสวยนะคะพี่น้อง ใบเพิ่นนี่ใช้ประโยชน์เฮ็ดใบได้ ไปห่อข้าวต้ม ห่อหยังซี้แหมค่ะ ใบเพิ่นสิงามว่าซั่นเถาะ ใบเพิ่นสวยนะคะ กาบขาวท่ายางนี่เนาะ แต่ว่าพอดีเฮาเพิ่นปลูกอยู่นาแหมค่ะ ปลูกอยู่นาเฮา บัดทีนี้ลมก็แฮงเนาะ ต้นมันสูงค่ะ น่ะ ต้นเพิ่นสิเป็นคือสูงเพรียวแหมค่ะ งาม มันก็จะมีปัญหาอยู่ แต่ว่าข้อดีของเพิ่นนี่คือ เฮาปลูกไว้ตั้งแต่เว้าว่า 6-7 ปีพุ้นน่ะ บ่ได้เปลี่ยนหม่อง เพิ่นก็บ่เป็นหยังเด้ค่ะ เพิ่นก็อยู่ได้ เนี่ย ปีนี้งามนะคะ บ่เป็นโรค บ่ค่อยเป็นโรค เว้าง่ายๆ บ่ค่อยเป็นโรคตายพาย เพิ่นก็อยู่นำเฮา ลูกเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่านี่แหมค่ะเนี่ย ลูกก็ออกลูกหลาย แล้วก็หน่วยก็ประมาณนี้ อันนี้คือเฮา มันบ่แม่นเครือสาวเนาะ คันแม่นเครือสาวก็ใหญ่อยู่ค่ะ ยาวอยู่ ก็สิดกกว่านี้อยู่ แต่อันนี้มันเป็นว่า เป็นลูกที่มันขึ้นอยู่นี่ ซ้อนขึ้นอยู่นี่เรื่อยๆ แหมค่ะ เป็นลูกเก่าต้นเก่า เป็นกล้วยต้นเก่าจั่งซี้แหมค่ะ ก็ยังออกเครือให้กินอยู่ ถ้าเฮาดูแลดีก็อาจจะงามกว่านี้นะคะ ปีเฮาก็ยังจ่งไว้ถ้าแมงน้อยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยค่อยจะมาตัดอยู่ปีนี้เนาะ มันออกหลาย ปีนี้กล้วยออกหลายบักคักเลยค่ะปีนี้ กล้วยเฮางามนะคะ นี่ พามาเบิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ กล้วยเฮา อันนี้เป็นพันธุ์หนึ่งเนาะ กาบขาวท่ายางนี่แหละค่ะ ใบเพิ่นสิงามค่ะ คันผู้ใดใช้ประโยชน์จากใบเนี่ย ปลูกพันธุ์นี้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าใบเพิ่นจะสวยนะคะ เห็นบ่คะ ใบงาม แต่เฮาปลูกอยู่นาก็จะมีปัญหาอยู่ว่าลมมันแฮงเนาะ ใบก็สิบ่ค่อย บ่งามเนี่ย คือลมตีใบแล้วมันสอยเบิดจั่งซี้แหมค่ะ แต่โดยธรรมชาติของเพิ่นเนี่ย คันปลูกไว้หม่องดีๆ เนี่ย ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของใบนี่ก็จะโอเคเลยค่ะ อันนี้ป่ากล้วย อันนี้เนาะค่ะ พอดีสามีลาวมาถางสางลงนะคะ ตอนแรกเพิ่นก็บ่ได้ดูแลมันเนาะ ปีนี้เพิ่นเลยมาดูแลต้นป่ากล้วยป่านี้ ปรากฏว่ามันก็โอเคแหมค่ะ พอได้แสงเต็มที่แล้วก็ตัดหน่อตัดหยังออก ต้นมันก็เลยสมบูรณ์ขึ้น นะคะ อันนี้เฮาสิได้หลายเครืออยู่ปีนี้ค่ะ กล้วย อันนี้เริ่มงามนะคะ อันนี้เป็นกล้วยต้นเก่านะคะ ที่เฮาปลูกไว้แต่โดนแล้ว มันก็ยัง อันนี้ลูกของมันไหมคะ ลูกที่มันซ้อนขึ้นมานะคะ ปกติต้นกล้วยคันเฮาแต่งกิ่งดีๆนะคะ ทำความสะอาดมัน มันก็สิบ่มีปัญหานะคะ การอยู่ได้นะคะ การดูแลเนี่ย พอดีสามีเรามาตัดหน่อมันออก จ่งไว้ให้แม่มันเลี้ยงลูกจั่งซี้แหมค่ะ มันจะได้บ่แย่งอาหารกัน หน่วยมันก็จะใหญ่ มันก็จะใบสดใสจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็บ่เป็นโรคนะคะ อันนี้ข้อดีของมัน แต่ข้อเสียของกล้วยอันนี้เนาะ กาบขาวท่ายางเนี่ย ต้นเขาสูงเขาเพรียวไหมคะ เขาหุ่นดีเนาะ ว่าง่ายๆเนาะ เขาบ่คือกล้วยเตี้ย นี่แหละที่เฮาเจอปัญหาคือ เฮาอยู่เทิงคันแทจั่งซี้แหมค่ะ ลมมานี่หักหมด แทนที่เฮาสิได้กินหน่วย มันต้องค้ำ ปัญหาของมันคือต้องค้ำ เฮาบ่มีเวลามาค้ำค่ะ ก็จะเป็นจั่งซั้น แต่คันเฮาดูแลมันดีๆเนาะ ดูแลดีๆ มันก็จะบ่มีปัญหาดอกค่ะพี่น้อง คือมีเวลามาค้ำใช่ไหมคะ เพิ่นก็ตอบโจทย์ได้อยู่นะคะ ปลูกเฮ็ดใบเนาะ ใบเฮ็ดขนม เฮ็ดข้าวต้ม หรือเอาไปขายจั่งซี้ไหมคะ โอเคนะคะ อันนี้คือเป็นประโยชน์ของเขาเนาะ เฮาปลูกไว้กล้วยไว้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง